วันนี้มีผลพวงจากเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับรอง
ครับ
อืม
นายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงก็มาที่สภา
ครับ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะฮะ
อืม
ช่วงแรกๆของการให้สัมภาษณ์สื่อก็ฟังดูแล้วก็ดูดี
อืม
นะฮะเพราะว่าสื่อก็พยายามจะสอบถามเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว
ครับ
ครับ
ว่ามันปรากฏเรื่องของการทุจริตอะไรแบบนี้เนี่ย รองนายกรัฐมนตรีจะเข้าไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยนะฮะคุณเฉลิมก็นำพานะว่าจะเข้าไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
อา อืม
แรกๆก็มาดูดีนะแต่จะมาสะดุด ค่อนข้างมากก็ตรงที่ว่าในบรรดาสื่อที่มาลุมล้อมสัมภาษณ์คุณเฉลิมเนี่ยมีคุณสมจิตนวเครือสุนทร นักข่าวของทางช่อง7รวมอยู่ด้วยนะฮะ คุณสมจิตกับคุณเฉลิมที่ผ่านมาเราก็คงจะรู้ข่าวกันไปแล้ว
ครับ
นะฮะว่าอาจจะมีความเข้าใจผิดต่อกันนี่นะฮะก็ปรากฏว่าวันนี้นะฮะตอนที่คุณเฉลิมเดินมาจะให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยนะฮะคุณสมจิตก็ เดินเข้าไปหาแล้วก็ยกมือสวัสดีนะครับแล้วก็บอกว่าขอเรียนสัมภาษณ์ท่านหน่อยนะคะ
อืม
คุณเฉลิมก็ยิ้มทักทายนะครับแต่ก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์คุณสมจิตก็พยายามจะบอกว่าเราต่างคนต่างทำหน้าที่
อา
แต่ก็ถูกปฏิเสธอีกนะฮะคุณเฉลิมบอกว่าไม่เอาผมไม่ให้สัมภาษณ์คุณ
นี่ขี้กลัวจะตาย
ผมบอกไว้แล้วคนอื่นถามได้หมด หลังจากนั้นนักข่าวคนอื่นก็ถามคุณเฉลิมไปคุณเฉลิมก็ตอบ
อืม ครับ
คุณสมจิตก็ยังยืนยันที่จะทำหน้าที่ของตัวเองก็ถามบ้างนะฮะซึ่งคำถามของคุณสมจิตก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่นะฮะ
อืม
คุณเฉลิมก็ไม่ตอบอีกนะฮะ
อืม
เดี๋ยวลองฟังช่วงนี้ดูนะครับ
ไม่ตอบ
ขยับขึ้นหน้าหน่อยครับ
มันไม่ได้จริงๆเนี่ยเมื่อ20 ปีก่อนเนี่ยโอ้โหสนิทกันมากเลย เราเจอพี่ช้างเมื่อไหร่
ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่
ไม่เอาผมไม่ให้สัมภาษณ์คุณผมบอกไปแล้ว
ในส่วน
ไม่เอาคนอื่นถามได้หมด
ท่านประเมินการชุมนุมที่บอกว่าอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างคะจะส่งผลกระทบต่อประเทศชาติยังไงหรือเปล่า
ไม่ได้ผมเป็นลูกเสือ ไม่เสียสัตว์เพราะบอกไว้แล้วจะไม่ให้สัมภาษณ์คุณสมจิต
คิดว่าท่านน่าจะใจนักเลงพอที่จะทำหน้าที่ต่างคนต่างทำหน้าที่นะ
ผมไม่ใช่คนนักเลงผมคนขี้กลัว โอ้โหชีวิตนี้ขี้กลัวจะตายไปเอาโอเคเดี๋ยวนั้นแล้ว
นี่เป็นคำถามท้ายๆนะฮะ
อืม
ที่ คุณเฉลิมก็ปฏิเสธไปเป็นครั้งที่3ด้วยซ้ำไป
เออ
ครับ
นะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสมจิตก็พยายามจะตั้งคำถามอย่างเช่นว่า เรื่องของบริษัท President Agri Trading ที่เคยถูกปปช.ชี้มูลเรื่องทุจริตมาแล้วต่อมาเปลี่ยนเป็นสยามอินดิกราแล้วทำไมรัฐบาลถึงยังสามารถทำงานร่วมกับ ภาคเอกชนที่มีปัญหาเรื่องทุจริตได้นะฮะ
อืม
อืม
คุณสมจิตถามคุณเฉลิมก็บอกว่าผมไม่ตอบคุณผมตั้งใจไว้แล้วว่านักข่าวทั่วทั้งประเทศโดยเฉพาะช่องเจ็ดผมให้สัมภาษณ์หมดแต่สำหรับคุณสมจิตผมไม่ตอบ
นี่
นี่ฮะเป็นอย่างนี้อยู่3ครั้ง
ครับ
คุณสมจิตก็ดึงดันทำหน้าที่ไปเรื่อยถามไปเรื่อย
ใช่จนถ้าคำถามสุดท้ายที่คุณสมจิตบอกว่าท่านก็น่าจะใจนักเลงพอที่
เออ
น่าจะคิดว่าเราต่างคนต่างก็ทำหน้าที่
เออ
ใช่ไหมฮะแต่ว่า
คุณเฉลิมบอกว่า
ผมไม่ใช่คนนักเลง ผมเป็นคนขี้กลัว
คนรองนายกอะเนาะ แม่ เอาล่อเถิดี
ม
เชิญฮะคุณวิกรม
เรื่องของปัญหาในสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้ที่มีการประชุมสมาชิกแล้วก็ลงมติ139เสียงนี่นะฮะที่ประชุมกันตรงขั้นบันไดไม่ได้เข้าห้องประชุมเนี่ยในการปลดประธานสภาอุตสาหกรรมคือคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลออกจากตำแหน่งแล้วก็เสนอชื่อคุณสันติวิราชศักดานนท์ขึ้นมาทำหน้าที่แทนเนี่ยนะครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ย นายพยุงศักดิ์ออกมาแถลงชี้แจง ว่าตัวเองก็มีกลุ่มที่สนับสนุนตัวเองอยู่20กลุ่มด้วยกันนะครับแล้วก็บอกว่าตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยืนยันว่าตัวเองนั้น จะทำงานในตำแหน่งนี้เนี่ยจนครบวาระก็คือ ครบวาระเนี่ยปี 2557 นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือ ผมยังเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โดยถูกต้องชอบธรรมตามกฎหมายทุกประการ และยังยืนยันว่าเรามีอำนาจหน้าที่ในการบริหารงานตามปกติ นะครับ ส่วนใครที่ไม่เห็นด้วยนะครับ ท่านก็มีขั้นตอนของท่าน นะครับมีเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับที่จะทำท่านคงต้องไปใช้กระบวนการอื่นนะครับที่จะเข้ามา เห็นต่างนะครับ ก็คิดว่าเรื่องนี้นะฮะเมื่อเช้านี้นะครับ เนื่องจากว่าทาง ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านกิติรัตน์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะท่านประเสริฐแล้วท่าน ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมท่านวิทูลเนี่ยก็ได้ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับก็ คงอยากทราบ ความเป็นไปเป็นมาของเรื่องนี้นะครับผมก็ได้ขออนุญาตเข้าไปชี้แจงนะครับเมื่อเช้าก็ไปพร้อมกับคณะนี้นะครับไปชี้แจงที่ เขามีการอภิปรายกันอยู่นะก็คงไปชี้แจงที่รัฐสภานะครับ ก็ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ท่าน ทั้งหมดนี่นะครับก็เข้าใจนะฮะแล้วก็ จะทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดทุกประการนะครับแล้วก็ให้เป็นเจตนาที่ดีในการที่จะดูแล อุตสาหกรรมของประเทศดูแลผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ก็คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ในสภาอุตสาหกรรมก็ขอยืนยันนะครับว่า เราจะดำรง การทำงานให้เกิดความ ถูกต้อง เกิดผลดีกับสังคมประชาชนและผู้ประกอบการ ทุกระดับครับรวมทั้ง SME นะครับที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ
อืม
ก็ยืนยันทำหน้าที่ต่อนะฮะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางรองประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับนายกิติตั้งจิตมณีศักดาเนี่ยก็ขยายความให้ฟังว่าประธานสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเขามีอำนาจในการเลื่อนการประชุมได้ คือถ้าเกิดมีการประชุมประจำเดือนเนี่ยก็สามารถเลื่อนได้แล้วเมื่อวานนี้เนี่ย ตัวของคุณพยุงศักดิ์เองก็ได้มีการออกคำสั่งเลื่อนการประชุมออกไปแล้วดังนั้นเนี่ยเมื่อวานที่มีการประชุมกันแล้วมีมติปลดเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการประชุมคณะกรรมการนะฮะ
อืมอืม
ข้อบังคับของสภาอุตสาหกรรมกำหนดให้ประชุมคณะกรรมการเดือนละ1ครั้งถ้ามีปัญหาก็เลื่อนได้ยกเว้นจะเสนอให้เปลี่ยนรูปแบบการประชุมก็ต้องเสนอให้คณะกรรมการเห็นชอบ นี่ก็เลยบอกว่ากฎหมายพรบสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่กฎหมายเอกชน จึงต้องตีความตามหลักกฎหมายมหาชน กฎหมายมหาชนจะต้องตีความอย่างเคร่งครัดตามตัวบทกฎหมายถ้ากฎหมายไม่ได้ระบุว่าสิ่งใดทำได้ก็ไม่สามารถดำเนินการได้กฎหมายไม่ได้ระบุเรื่องการปลดประธานไว้นะฮะแต่มีบทบัญญัติเกี่ยวกับการพ้นจากความเป็นกรรมการ กฎหมายก็มีการกำหนดบอกว่าที่ประชุมใหญ่ของสภาอุตสาหกรรมต้องมีมติให้ออกเสียงด้วยคะแนนไม่น้อยกว่า2ใน3ของสมาชิกสามัญที่มาประชุม
อืม
หรือรัฐมนตรีอุตสาหกรรมสั่งให้พ้นจากตำแหน่งด้วยการอนุมัติจากครม.ดังนั้นกฎหมายก็มีเจตนารมณ์เข้มงวดในการปลดไม่ใช่อยู่ดีๆเอาสมาชิกมารวมตัวกันแล้วมีคำสั่งปลดออกมา
อืม อืม อืม
อืม
แต่ว่าคุณสมมาตรขุนเศรษฐ์เลขาธิการสธ.ซึ่งอยู่อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายที่ต้องการปลดคุณพยุงศักดิ์เนี่ย
ครับ
ครับ
บอกว่า เมื่อวานนี้ที่มีการประชุมกันเนี่ย การปลดประธานเนี่ย มีการปลด ตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณพยุงศักดิ์เนี่ยเข้าใจผิดว่าอำนาจการปลดประธานเป็นอำนาจของที่ประชุมใหญ่แต่ที่ประชุมใหญ่มีสิทธิ์เฉพาะการเลือกตั้งคณะกรรมการจึงทำให้การปลดกรรมการออกจากตำแหน่งต้องเป็นมติของที่ประชุมใหญ่และเมื่อคณะกรรมการที่ผ่านการเลือกตั้งจะมาแต่งตั้งประธาน และคณะกรรมการบริหารสภาอุตสาหกรรม ดังนั้นครั้งนี้การประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องไม่จำเป็นต้องร้องศาลปกครองแล้วตอนนี้ก็เตรียมการให้คุณสันติเนี่ยมาทำหน้าที่แทน
อ้าว
อืม
ยุ่งแล้วฮะ ฝ่ายหนึ่งก็อ้างกฎหมายนะฮะว่ากฎหมายเนี่ย มีสิทธิ์เฉพาะที่จะ ปลดกรรมการ
ครับ
นะฮะแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็บอกว่า มีสิทธิ์ที่จะปลดประธาน
ครับ
อืม
นะฮะ ก็ฝ่ายของรองประธานสายของคุณพยุงศักดิ์เนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าที่ประชุมใหญ่สอทเนี่ย มีมติให้ออกด้วยคะแนนเสียงต้องไม่น้อยกว่า2 ใน 3นะครับของสมาชิกสามัญ นะฮะ ซึ่ง ทางด้านของคุณสมมาตรขุนเศรษฐ์เลขาธิการซึ่งอยู่ในซีกที่จะให้คุณสันติขึ้นมาเป็นเนี่ยก็บอกไม่ใช่อย่างนั้นที่ประชุมใหญ่สอทเนี่ย
ครับ
มีสิทธิ์เฉพาะการเลือกตั้งคณะกรรมการ
อืม
มันมองกับมันคนละอย่างกันเลยฮะ
ใช่
นะฮะตกลงที่ประชุมใหญ่สมาชิกสามัญเนี่ยนะฮะ ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า ถ้าเกิดจะเปลี่ยนประธานเนี่ยต้องใช้เสียง2 ใน 3อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบอกว่าที่ประชุมใหญ่
ครับ
สมาชิกสามัญเนี่ย มีสิทธิ์เฉพาะที่จะเปลี่ยนกรรมการ
อ่า
แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็จะทำหน้าที่ และเก้าอี้ประธานสภาอุตสาหกรรม มีตัวเดียว
อืม
แต่ตอนนี้มีสองคน
ใช่
มีสองคน
แล้วใครจะไปนั่งทีเนี้ย
นั่นสิ
นะฮะ เรื่องนี้นะฮะวันนี้คุณพยุงศักดิ์ก็ไปเข้าพบรัฐมนตรีคลังเข้าพบรัฐมนตรีอุตสาหกรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณประเสริฐบอกนะครับว่าก็ขอให้ส่งเรื่องมาแล้วก็จะพิจารณาให้คำตอบเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ภายในสัปดาห์นี้
เออ
นะฮะว่ามันจะเป็นยังไง
อืม อ่า
ก็ เห็นได้ชัดเจนว่าขัดแย้งกันนะถึงแม้ว่าตัวคุณสันติเคยสนับสนุนคุณพยุงศักดิ์ขึ้นมาทำหน้าที่มาก่อนก็ตาม แต่ว่าวันนี้คุณพยุงศักดิ์เนี่ยพูดชัดเจนเลยบอกว่าเรื่องที่คุณสันติเนี่ยเคยสนับสนุนมาก่อนอันนั้นเป็นเรื่องในอดีต
ครับ
แต่การเคารพผู้อาวุโสก็เป็นเรื่องที่อยู่ในใจมาตลอดและคงไม่สามารถทำตามที่คุณสันติเนี่ยบอกได้ทุกเรื่อง
อืม
โดยเฉพาะบางเรื่องเนี่ยที่ไม่ขอทำตลอดชีวิต ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
อืมอืม
ไม่สามารถทำตามที่บอกได้ทุกเรื่อง
ครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง
ครับ
ครับ
นะครับ
เชิญฮะ
เชิญร่วมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัลประจำสัปดาห์จาก Panasonic Lighting ตลอดเดือนพฤศจิกายน หลอดไฟ LED นอกจากใช้พลังงานไฟน้อยแล้ว ยังมีคุณสมบัติทางอ้อมในการประหยัดไฟอย่างไร ร่วมสนุกได้ตอบคำถามใน Twitter @kk_nation พร้อมติดแท็ก Lighting และแท็ก KNation